สวัสดีค่ะ ทีมงานหลายๆคนกำลังข้องใจว่าช่วงสถานการณ์โควิดแล้ววันหยุดเยอะพี่แอนทำงานได้แบบไหนนะคะ วันนี้พี่แอนจะมาแชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆให้กับทีมงานคนที่กำลังคิดลบ หรือฉันไม่รู้จะพบลูกค้าแบบไหนโควิดก็รุนแรงเข้าทุกวันนะคะ จริงๆแล้วนะคะโควิดเนี่ยมันอยู่รอบตัวเรามาประมาณหนึ่งปีเต็มแล้ว จริงๆแล้วนะคะโควิดมันอยู่กับเรามาหนึ่งปีเต็มแล้วแต่วันนี้นะคะพอกระแสกลับเข้ามาอีกหนึ่งครั้งเราก็จะกลัวหรือตื่นตระหนกกับสถานการณ์นั้นทุกครั้ง วันนี้นะคะอย่ารอให้โลกมันเปลี่ยนไปหรือผลิตภัณฑ์แบบใหม่ๆของเราเนี่ยนะคะแบบประกันดีๆของเราเนี่ยมันเปลี่ยนไปจนไม่สามารถขัดขยับเขยื้อนได้นะคะ ที่สำคัญค่ะวันนี้นะคะพี่แอนจะมาแชร์ประสบการณ์ขายประกันเลื่อนล้อ นะคะขายประกันเลื่อนล้อเมื่อคืนนั้นนะคะพี่แอนนะคะได้แชทพูดคุยกับลูกค้าตลอดนะคะแล้วก็ขายผ่านซูมบ้างขายใคร ผ่านซูมไม่เป็นใช่ไหมคะใครเล่นซูมไม่เป็นลูกค้าเล่นซูมไม่เป็นใช้วิดีโอคอล นะคะคุยกันผ่านซูมคุยกันผ่านวิดีโอคอลอธิบายกันแบบเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะถ้าเป็นประกันอุบัติเหตุ พี เอ เลื่อนล้อนะคะเลื่อนล้อนะคะเก็บเอกสารนะคะอย่างที่พี่แอนโพสต์ตาม Facebook นะคะไม่ต้องลงจากรถไม่ต้องลงจากรถเงินเราไม่ต้องเก็บเราไม่ต้องเก็บให้ยุ่งยากให้ลูกค้าโอนเงินนะคะเข้าบัญชีบริษัทไปได้เลยนะคะอันนี้คือจุดเด่นในช่วงสถานการณ์โควิดหนึ่งนะคะเรา save ทั้งตัวเราแล้วก็ตัวลูกค้า นะคะวันนี้จริงๆแล้วพี่แอนเป็นคนที่ป้องกันเกี่ยวกับสถานการณ์เรื่องนี้มาโดยตลอดนะคะอยากจะบอกทุกคนว่าอย่ากลัวอย่ากังวลจนเราไม่สามารถทำอะไรได้เราให้โควิดคลี่คลายก่อนเราค่อยออกไปทำงานนะคะวันนี้พี่แอนยังทำงานเหมือนเดิมนะคะอ่ะ อันนี้วิธีเล็กๆน้อยๆสำหรับกับทีมงาน โรงพยาบาลนะคะวันนี้พี่แอนยกตัวอย่างเลยค่ะโรงพยาบาลสมิติเวชศรีราชานะคะใครต้องการประวัติใครต้องการใบเสร็จนะคะเราไม่ต้องลงจากรถเราประสานงานผ่านเจ้าหน้าที่เลยนะคะอ่ะรับประวัติใช่ไหมคะโอนเงินเข้าบัญชีโรงพยาบาลให้โรงพยาบาลจัดการทุกอย่างให้เสร็จสรรพเรียบร้อยให้ฝากจุดนะคะจุดรับรถวันนี้นะคะจุดที่เราเทียบรถไปเราสามารถเลื่อนล้อแล้วรับเอกสารไม่ต้องเสียเวลาจอดให้ยุ่งยากนะคะแค่เราเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนวิธีการทำงานใหม่นะคะวันนี้เราก็สามารถใช้ชีวิตได้ปกติโอเคไหมคะวันนี้ข้อคิดเล็กๆน้อยๆที่พี่แอนอยากจะมาฝากให้กับทีมงานที่กำลังกังวลสถานการณ์โควิดว่าเราจะเดินทางหรือใช้ชีวิตต่อไปได้ยังไงหรือเราจะทำงานแบบไหนในสถานการณ์โควิดนี้ นะคะ ปีใหม่ไทยปีนี้พี่แอนก็ขอให้คุณพระศรีรัตนตรัยนะคะ ปกปักรักษาทีมงานที่น่ารักของพี่แอนทุกๆคน แล้วก็ให้ทำงานอย่างมีสติใช้ชีวิตอย่างมีสติ นะคะ มีอะไรยกหูเข้ามาคุยกันนะคะ โอเคนะคะ สวัสดีค่ะ